อ่านเอาเรื่องต่างๆ แล้วเอามาสรุปมาคิดตาม
หลังจากช่วงที่แล้วอ่านเอาเรื่องของเราค่ะ ได้ตามติดคุณแม่ลูกสองที่ทั้งสวยน่ารักทั้ง 3 สาวเลยนะคะ ไปฝึกทำสมุดทำมือตอนนี้ก็มาอยู่ในรายการกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอต้อนรับคุณแม่นก น้องแพรแล้วก็น้องพิน สวัสดีค
สวัสดีค่
สวัสดีครั่
ะ
บสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดี
ะสวัสดีค่ะ
สวยทั้งบ้านเลยเห็นไหมคะ
ครับ นี
โอ้โห
่
คุณแม่ยังสาวมาก
ค่ะ
น้องแพรนี่คนโต
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
กี่ขวบแล้วคะ
10 ขวบค่ะ
น้องพินล่ะคะ
5 ขวบ
5 ขวบ
โอ้โห
ทำเรียบร้อยมาก
ครึ่งครึ่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราขอแอบดูนิดนึงได้ไหมคะไหนดูของน้องพินนิดนึงนี
พี่อยากขอดูน้อง่แพรหน่อย
น่ารักจังเลยอ่ะโอ้โหนี่พอทำปุ๊บนี่ได้เขียนได้ใช้งานเต็มที่เลย
นี
ใช่แล้ว
นะคะแอบดูนิดนึงคือต้องถามจุดเริ่มต้นก่อนค่ะคุณแม่นกค่ะทำไมถึงอยากชวนลูกๆเนี่ยน้องๆทั้งสองคนไป
อืม
เรียนทำสมุดทำมืออะคะ
เพราะว่าทุกวันเนี้ยปกติอะเด็กๆส่วนใหญ่จะอยู่กับเทคโนโลยีเยอะเกินไป
ค่ะ
ครับผม
แม่ก็เลยชอบอะไรที่เป็นแบบมีการใช้สมาธิมีการฝึกแล้วก็ทำจากตัวเขาเองเขาก็จะภูมิใจในงานของเขา
อืม ค่ะ อ๋อ
นั่นแหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้น
เห็นคุณแม่เล่าให้ฟังว่าจริงๆเราเริ่มจากน้องแพรเองสมัยก่อนบอกว่าซนมาก
อืม
ซนไหมคะ
เขา ค่ะ
<laughs> ดูแววไม่น่าจะโซนเลยเรียบร้อยนิ่งมากอ่ะ
<laughs> เห็นบอกว่าซนมากตอนเด็กๆคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อย
ซนแบบวิ่งวิ่งตลอดเวลาแล้วก็เวลาคุณครูพูดอะไรก็ไม่เคยหยุดนิ่งอะค่ะ
ค่ะ อืม
เอาแล้วแก้ยังไงครับตอนนั้น
ศิลปะ
ศิลปะช่วย
โอ้โห
จริงๆช่วยได้จริงๆค่ะแล้วก็
ได้เลย
ค่ะ
การที่เขามีเวลาทำอะไรกับที่เขารักไม่ว่าจะเป็นการบันทึกหรือการวาดรูปหรือว่า
ครับ อือฮึ
นั่งตัดกระดาษหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
มาดูสมุดทำมือของน้องแพรกันบ้างดีกว่าพี่แอมขออนุญาตอ่านได้ไหมคะ
ค่ะ
นะครับมีความลับหรือเปล่า ไม่มีนะวัน
<laughs> ค่ะ
<laughs>
นี้รับ add Facebook พี่ณเดชน์ด้วยโอ้
โอ้
ย
ยนี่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 เออ
ไม่ใช่เขาเขียนอย่างนี้ครับสนุกมากค่ะนี่คือวันที่เขาได้ไปทำสมุดทำมือมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าน้องแพรได้ทำสมุดทำมือมาแต่ก็ยากเหมือนกันนะคะโชคดีมากค่ะที่ได้ทำสิ่งสนุกอย่างนี้ค่ะนี
นี่
น่ารัก่ดี
วันอื่นแล้ววันอื่น
วัดอ้วนเยอะเกินไปเนาะ
เยอะเหรอเยอะเหรอขอสักอันหนึ่งขอสักอันหนึ่งอ่ะ
ก็หนูสนุกมากค่ะได้มาโรงเรียนที่โรงเรียนมีเพื่อนหลายคน
อ่า
นะวันเสาร์ได้เจอหยุดพักผ่อนกับเพื่อนๆด้วยอ๋อวันเสาร์ได้หยุดพักผ่อนกับคุณแม่กับคุณพ่อและน้องมีความสุขมากๆเลยค่ะ
อืม ดีจังเลยอ่ะ
นี่ วันนี้จะได้มาเจอพี่อาร์มหน้าตาดีมากเลยค่ะ
ไม่น่าใช่นะ
ยังไม่ได้เขียน
<laughs> มาดูของน้องพินกันบ้างค่ะแบบดูคนนี้น่าจะเป็นอาร์ตตัวแม่
ครับผม
นะ
<laughs> เพราะว่า
<laughs> นิดนึง
<laughs> โอ้เดี๋ยว
ภาพอาร์ตดูหน้าปกก่อนนะคะทุกอย่างเป็นแบบดูอาร์ตมากค่ะไม่มีตรรกะใดๆทั้งสิ้นอยากเอาอะไรแปะแปะเลยนะคะ
ก่อน นี่ อันนี้เป็นแนวเหมือนญี่ปุ่นนะ
นะเก๋ๆนะเอ๊ะพี่ต้องเปิดจากด้านหลังมาด้านหน้าป่ะคะพินค่ะ
modernism มาก
เนอะแล้วก็วาดรูปนี่แสดงว่าพี่อาร์มช่วยวิเคราะห์ลายมือน้องนิดนึง
อันนี้เนี่ยนะกลับนิดนึงครับ
กลับแล้วเหรอคะอ่ะต้อง
กลับนิดไม่ใช่
ยังไงอ่ะอันไหนกับอันไหนอ่ะหน้าแรกหน้าแรกอ่ะ
กลับหน้าเดิมกลับหน้าเดิมก่อน นี่วิเคราะห์ว่าน่าจะวาดภาพ สักพักวันเด็กผู้หญิงนะจะวาดตัวเองใช่ไหมคะ
นี่
หลังจากพาไปทำกันมาแล้ว คุณแม่แอบเห็นไหมครับที่บ้านว่ามีไปลองหาวัสดุมาทำเพิ่มหรือเปล่า
ค่ะ มีค่ะเขาก็เริ่มมีไอเดียนะคะ อย่างบางทีพวกกระดาษแข็งเนี่ยเวลาคุณพ่อเขาใส่มากับถุงซักแห้งของเขาอะค่ะ
อ
ครับผม
เขาก็เอาออกมาแล้วก็มานั่งประดิษฐ์นั่งวาดรูป
ื ม ค่ะ
แล้วก็มีกระดาษพวกกระดาษห่อของขวัญนะวันก่อนเขาก็ไปเปิดเจอเขาบอกอันนี้นะเป็นของเขา
อืม อ๋อ
เขาจะเอามาเป็นไอเดียใช่ค่ะ
เอามาใช้
เพราะว่าคุณครูเก๋
ครับ
อ๋อ
สอนไว้
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
แล้วอย่างของคุณแม่ล่ะคะก็อยากรู้เหมือนกันเนอะ
เออขอดูของคุณแม่หน่อย
ว่าสมุดทำมือของคุณแม่เนี่ย
ไม่ สวยเลยค่ะพี่อาร์มพี่แนนคะแบบธรรมดามากๆคุณแม่ก็เขียนบันทึกถึงวันที่เราประทับใจ
สวยค่ะแล้วคุณแม่เอาไว้ทำอะไรคะ อ๋อ
เพราะว่าอย่างปกติที่บ้านก็มีไว้เขียนตั้งแต่แบบเขาอยู่ในท้องเราอย่าง
ค่ะ อื
อือหือ
เงี้ยเราก็จะเขียน
ม
เรื่องก็เนี่ยก็เขียนเล่าว่าเราได้ไปทำอะไรกับเขา
ค่ะ อ๋อดี
ครับผม
แล้วก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้ไปเรียนวาดรูปศิลปะไปนั่งรอเขาทำอะไรกันบ้าง
จังเลยอ่ะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันเกิดของคนนี้
อ๋อ อ๋
5 ขวบ
อ๋อ
อ
ก็เลยแบบเขียนว่าเป็นโอกาสดีที่วันนี้เรา3คนแม่ลูกตอนเช้าได้ไปใส่บาตรกัน
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ได้มาที่เนี่ยค่ะ
อืม โอ้โห
ซึ่งก็คือวันที่เราบันทึกรายการด้วย Happy Birthday ค่ะโอ
ใช่ ขอบคุณก่อนค่ะขอบคุณ
้ย
จากที่เราได้ฝึกให้ลูกๆได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกับเขาเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
เปลี่ยนแปลงคือคนโตจะเห็นชัดค่ะ จากแต่ก่อนเนี่ยเหมือนสมาธิในการเรียนวิชาอะไรที่เขาไม่ค่อยชอบอย่างเลขหรืออย่างอะไรที่เป็นเนื้อหาที่ต้องท่องเยอะๆ
ค่ะ
เขาจะดีขึ้นแล้วก็เดี๋ยวนี้คือปล่อยให้เขาใช้เวลาในการทำงานได้เองเราไม่ต้องเข้าไป
อื ม
เคี่ยวเข็นหรือว่าคอยบังคับเขา
ค่ะ
เหมือนเขามีสมาธิกับสิ่งที่เขารักแล้วต่อไปเขาทำอะไรเขาก็จะทำได้ดี
อืม ค่ะ อ๋อสมุดทำมืออีก
ที่สำคัญครับไม่ใช่แค่นั้นพอทำสีทำมือเป็นแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือฝึกลูกไปในตัวคือการจดบันทึก
ค่ะ อา อา
คือการเขียนที่สำคัญมากจะได้คอยดูด้วยว่า
ที่สุดเลย
ลายมือเป็นยังไง อ่านออกหรือเปล่านะหรือว่ามีเรื่องราวอะไรที่อยากจะบอกถึงคุณแม่บ้างเหมือนกันด้วยนะครับ
เออ ค่ะ น้องแพรน้องพิมชอบไหมคะคุณแม่พาเราไปทำสมุดทำมือชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
อยากทำอีกไหม
อยาก
นี่เล่มนี้เขียนใกล้หมดหรือยังคะ
<laughs>
ยังไม่หมดเลยค่ะ
ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดเลยเล่มนี้พี่อามแอบวาดรูปจะหมดแล้วสิ
อ่าเสร็จหรือยังอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออไหนดูซิดูซิของขวัญวันเกิด
อันนี้ละกันนะ
โอ้
โอ้
ยสวยจังเลยขอบคุณกันลูก
ย น่ารักจัง
ขอบคุณคร
ขอบคุณกันค่ะ
เลย
ขอบคุณพี่อาร์มค่ะ
ับ ขอบคุณคร
รับ
ไหนัเทียบสิ
บ
เลย
คะเทียบสิคะเหมือนไหมคะ
อาเทียบหน้าลูก
น่ารักเหมือนตัวจริงเลยอ่ะ โอ
เออ้
ย เออ
นั่งดีๆลูก
นะ
อ่ะก็
อ่ะ
happy birthday กันไปเรียบร้อยค่ะแล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับประสบการณ์การใช้เวลาว่างที่จะเสริมสร้างพัฒนาการในเรื่องของการมีสมาธิแล้วก็เพิ่มรอยหยักในสมองให้กับน้องๆด้วยนะ
ครับผม ถูกต้อง
กับการทำงานศิลปะนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องๆทั้งสองคนรวมถึงคุณแม่เนี่ยจะตอบคำถามชิงทุนการศึกษา 5,000 บาทสำเร็จหรือไม่ค่ะ
พบกันได้กับพี่ฮูกและพี่โลมาเลยครับ
สวัสดีก่อนลูกเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
ั
สวัสดี
ครับ
บสวัสดีคร
ค่ะเด็ก
พี่แนนพี่อาร์ม
ับ
พร้อมหน้าแบบนี้แล้วเราเริ่มต้นกับคำถามแรกจากพี่คู่กันเลยดีกว่าค่ะ
มาเลยครับ
ไม่รู้ว่าเด็กๆจะตอบถูกหรือเปล่านะครับ ถามว่า ประเทศแรกในเอเชียที่ใช้กระดาษในการเย็บสมุด คือประเทศอะไรครับ
ประเทศจีนค่ะ
โอ้โห
แหมยกมือตอบเลยอ่ะ
ตอบมาเลยว่าเป็นประเทศจีนเอเชียมีต้องหลายประเทศมั่นใจเหรอครับ
ค่ะ
คำถามที่ถามไปนะคะว่า ประเทศอะไรที่ได้เริ่มคิดค้นวิธีกรรมวิธีการผลิตกระดาษ แล้วก็ใช้กระดาษในการเย็บสมุดขึ้นมาเนี่ยก็คือประเทศจีนนะคะ ก็คิดว่าน้องแพรและน้องพินน่าจะรู้คำตอบ อันนี้อยู่แล้วนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ
น้องพินตอบเองเลยว่าถูกนะฮะ
น้องพิมเฉลยด้วยอ่ะ นี่มันในฝั่งเอเชียใช่ไหมตะวันออกแล้วถ้าตะวันตกนี่ต้องประเทศอะไรอ่ะ
ใช่ครับ ไปอียิปต์เลยครับ
อียิปต์เลย
คือถ้าทั่วโลกนี่คืออียิปต์มาก่อน
อื
กระดาษปาปิรุส
ม ใช่แล้วพี่เรามาเชิญได้เลยค่ะ
คำถามข้อที่ 2 ถามว่า ด้ายที่เราใช้เย็บสมุดคือด้ายอะไรคะ
โอ้ยกมือตอบอีกแล้ว
เดี๋ยวไม่ให้น้องเราลองตอบบ้างเหรอ ไม่รู้ค่ะ
<laughs>
น้องแพรคำตอบได้ที่ใช้ในการเย็บสมุดคือ
ค่ะ
ได้คอตตอนค่ะ
ไหนดูที่สุดดูซิใช่อันนี้ไหมคะเนี่ย
เนี่ย
แบบนี้ที่น้องๆเย็บเนี่ยเหรอคะ
อันนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เปล่าใช
โชว์กล้องโชว์กล้องนิดนึง
่ นี่ไง ถือนี่ด้วย
ได้แบบนี้เนี่ยเรียกว่าด้ายคอตตอน
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องด้ายเย็บสมุดนะคะจริงแล้วถ้าดั้งเดิมเลยของวิธีการเย็บสมุดเนี่ยเขาจะใช้ด้ายที่เป็นด้ายลินินนะคะแต่ว่าลินินเนี่ยเป็นวัสดุที่ค่อนข้างหายากก็คือเจ้าวัสดุที่เป็นด้ายลินินเนี่ยหายากเราก็สามารถประยุกต์ใช้ด้ายคอตตอนมาในการเย็บสมุดเหมือนวันนี้ที่เราใช้ได้อะค่ะแล้วก็จริงๆถ้าสมมุติว่าน้องๆอยากจะประยุกต์ใช้วัสดุอื่นๆเป็นเชือกหรือว่าเป็นไหมญี่ปุ่นสวยๆหรือว่าไหมที่ไว้ปักงาน cross stitch ก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนกันค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
เย
อ้า
้
วโอ้โหแต่คำถามต่อมาครับ 5,000 บาทที่ได้ไปทั้งสองคนจะเอามาทำอะไรดีน้องแพรตอบหน่อย
น้องแพรจะไปซื้อปากกามาโดยเฉพาะการวาดสมุดเล่มนี้
โอ้
โอ้โห
โห
น่ารักมาก
น้องพีเอาไปทำอะไรดีคะชี้ขนมไหมคะ
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะยังไงก็ให้ไปเรียบร้อยนะคะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆต่อไปนะคะจากธนาคารออมสิน 5,000 บาทค่ะ
มอบให้ไปเลยครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ค่
ะขอบคุณค่ะ
ะ
ะ
สำหรับน้องๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวไหนที่อยากจะไปเรียนทำสมุดทำมือกับครูเก๋แบบเมื่อสักครู่
ถือไว้ลูกถือไว้ลูก
ครับ
นี้แล้วก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะคะจะได้ไปใช้สมาธิกันแล้วก็ยังมีสมุดน่ารักน่ารักแบบนี้เอาไปใช้งานกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนถ้าใครอยากฟังคุณแม่นกเล่านิทานให้ฟังไปได้ที่ไหนครับคุณแม่
โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะ
อ๋อ เขาก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันหลังเชิญมาเล่าในรายการเราบ้างดีกว่าเนาะ
สวัสดีค่ะ
ก็แปลว่าทั้งสองคนก็ต้องมาอีกนะคะ ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาล่ะก่อนจากกันวันนี้ค่ะต้องขอบคุณด้วยสำหรับนานมีบุ๊ก Learning Center ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำนะคะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแม่นกครับน้องพินน้องแพรพี่ฮุกและพี่โลมาวันนี้ลาไป
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับสวัสดีค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วตอบว่าช่วยให้เรามีสมาธิมากขึ้นครับรายชื่อน้องๆผู้โชคดีก็มีดังต่อไปนี้ครับและคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าประเทศแรกในเอเชียที่ใช้กระดาษเย็บสมุดคือประเทศอะไรครับทราบคำตอบแล้วก็รีบโทรมาตอบคำถามได้หลังจากจบรายการนะครับที่เบอร์ 0824504182 ครับ เราก็มีของรางวัลเป็นเสื้ออ่านเอาเรื่องมอบให้กับผู้ที่ตอบถูกครับ
เรื่องต่างๆแล้วเอามาสรุปกันว่าไง เคยคิดจะทำอะไรไหม คิดพิสูจน์หรืออยากจะลองทำ